สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ น้ำเองก็ห่างหายจากการถ่ายคลิปนานมากๆเลยเนาะทุกคนเนาะวันนี้น้ำเองก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆไปเที่ยวนะคะ และน้ำก็จะไปกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเนาะเดี๋ยวน้ำต้องไปรับนะคะโอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ ลุยกันเลยค่ะไปค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้น้ำก็ไปรับเจ๊มาแล้วนะคะ แนะนำตัวเลยค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ FC แฟนคลับทุกคนนะครับ วันนี้ก็เราก็อยู่ที่วัดบ้านสะพานสูงนะครับ วันนี้เราก็จะพา FC ทุกคนแล้วก็คนที่ติดตามเข้าไปดูในงานนะว่ามีอะไรกัน ไปดูได้เลย
ไปค่ะทุกคนไป
ค่ะทุกคนตอนนี้น้ำก็เข้ามาในงานปุ๊บน้ำก็มายิง ประลองฝีมือเลยนะคะปืนสั้นค่ะแต่ก็ยิงไม่โดนเป้านะคะทุกคนบางช่วงบางตอนน้ำก็อาจจะพากเองนะคะเพราะว่ามันมีเพลงเนาะอาจจะติดลิขสิทธิ์นิดหน่อยนะคะทุกคนน้ำก็เลยหลีกเลี่ยงนะคะปิดเสียงนะคะก็เลยมาพากเองตอนนี้ก็ดูไปยาวๆแล้วกันนะคะ ไปยังอยู่ที่ยิงปืนอยู่นะทุกคนดูไปยาวๆก่อนนะคะ ไม่เข้าเป้าเลย ต่อด้วยปืนยาวเลยค่ะปืนยาวก็ลืมถ่ายนะคะทุกคนลืมถ่ายเป็นวิดีโอเนาะไปกดผิดนะคะเป็นภาพนิ่งนะคะ เนาะ ตอนนี้เพื่อนสาวแล้วก็เดินนำหน้าไปแล้วค่ะ นะเพื่อนสาวยังไม่มีแฟนนะคะทุกคน โสดนะ โอเค เราก็เดินตามไป เป็นงานวัดนะคะทุกคนเรามาเที่ยววันนี้อาจจะไม่คึกคื้นเท่าไหร่เนาะเพราะว่า ถ้าคนจะเยอะน่าจะเยอะพรุ่งนี้ค่ะวันนี้คนยังไม่ค่อยเยอะแล้วก็ยังไม่ค่อยมีร้านนะคะ อาจจะพากผิดพลาดถูกไปบ้างเนาะต่อไปแล้วก็มาลองชิม เขาเรียกว่าอะไรเยลลี่ใช่ไหม อร่อยนะทุกคนอร่อยมาก ก็ครั้งแรกนะคะ ที่กินเนาะพ่อค้าก็แนะนำดีมากว่าต้องกินแบบนี้จิ้มแบบนี้นะคะ อร่อยค่ะ ลองกับคนละลูกนะคะ นี่คนละลูกคนละสี มาค่ะ พร้อม ลอง ดูซิว่าจะอร่อยหรือเปล่า เจ๊ของเราก็จะลองแล้วนะ ไม่งั้นก็จะให้ฟังเสียงสดๆเลยนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันฟังไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะคะ น้ำก็เลยต้องมาพากย์เองนะคะ เนาะ อร่อยหอมนะทุกคน หม่ำเข้าไป เจ๊ของเราคำเดียวเต็มปากค่ะ ไปเลย เจ๊ก็พูดเยอะนะทุกคน แต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเจ๊นะ เพราะว่าน้ำต้องปิดเสียงนะคะ เพราะว่ามันมีเสียงเพลงเนาะ หลังจากนี้เราก็มาต่อด้วยกระเพาะปลาค่ะ กินของหวานเสร็จมากินของคาวนะทุกคน สลับกันนะคะ กระเพาะปลาอร่อยมากทุกคนบอกเลย นี่เลย ตอนนี้เราก็ทำการปรุงนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย นี่ เจ๊ของเราก็พูดยาวเลยนะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าพูดอะไรนะ น้ำลืมไปหมดแล้ว อ๋อ แนะนำทุกคนว่าให้มากินกระเพาะปลา ถ้าใครไม่มาก็คืออดนะ อร่อย ใครหิวก็มากินนะคะ ดูไปยาวๆค่ะทุกคน ดูไปยาวๆ ให้หายคิดถึงกันไปเลยนะคะ มาดูเจ๊เรา นี่เดี๋ยวเจ๊เราก็จะพูดยาวเลยทุกคน แต่น้ำลืมไปหมดแล้วเนาะว่าเจ๊เขาพูดอะไรบ้างนะคะ นี่พูดพึมพำพึมพำพึมพำนะทุกคน น่าจะมาชวนกินกระเพาะปลานี่แหละทุกคน ถ้าน้ำเดาไม่ผิดนะ โอเค ตอนนี้เราก็กิน แล้วก็กิน แล้วก็กิน กินยาวๆไปค่ะทุกคน เพราะงานวันนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายเนาะ ร้านก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ไม่งั้นน้ำกับเจ๊ก็อาจจะพาดูเยอะกว่านี้นะคะ วันนี้เรา เรียกว่าเรามาเซอร์เวย์ก่อนนะทุกคนนะ โอ้ อร่อย อร่อยจังเลย ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้ว เราสองคนก็เซอร์เวย์ในงานกันเสร็จแล้วนะคะ งานก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน ถ้าจะมีก็คือพรุ่งนี้นะคะ เต็มที่เจ๊ของเราก็ตอนนี้ ก็แนะนำนู่นแนะนำนี่นะคะ แต่ว่าน้ำจำไม่ได้แล้วเนาะว่าพูดอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำมาพักเสียงเองเนาะ เจ๊ก็ แนะนำว่าถ้าจะมาเที่ยวมาเที่ยวพรุ่งนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ หลังจากนี้เราสองคนก็จะลากันแล้วนะคะ เนาะจบงานค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ